จะบอกว่า สมัยก่อนอ่ะผมอ่ะ ต้องขึ้นมาฝึกที่กรุงเทพเพราะว่าเราทำรายการท่องเที่ยวใช่ไหมครับเราต้องขึ้นมาฝึกแบบฝึกพูดฝึก นู่นนี่นั่นแบบฝึกเยอะมากเลยเพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ต่างจังหวัดเราไม่เคยรู้ว่าการมาเป็นแบบนักแสดงมาเป็นพิธีกรหรือว่ามาอยู่หน้ากล้องอ่ะต้องทำอะไรบ้างเขาก็ต้องมีแบบการ train ว่าเราต้องทำอย่างนี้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 แล้วก็ต้องมีการเรียนเพราะฉะนั้นอ่ะ ช่วงเวลามสี่ห้าหกอ่ะ พอจันทร์ถึงศุกร์อ่ะผมเรียนหนังสือทุกวันแล้วพอเย็นวันศุกร์ผมต้องรีบไปขึ้นรถตู้เพื่อที่จะนั่งรถอ่ะมาที่กรุงเทพแล้วก็นั่งมากรุงเทพประมาณแบบสี่ถึงห้าชั่วโมงบางครั้งก็หกชั่วโมงเพราะว่ารถมันติดมากเพราะว่าผมจะมาได้คือวันศุกร์แล้ววันศุกร์จะรถติดมากๆในกรุงเทพอ่ะเท่ากับผมจะถึงกรุงเทพแบบประมาณแบบหกชั่วโมงผมก็จะนั่งอยู่บนรถตู้นานมากไกลมากๆแล้วก็เอ่อผมก็ต้องไปฝึกวันเสาร์และอาทิตย์ฝึกแบบหลายอย่างเลย การเข้าสังคม การพูดการจาการเยอะมาก คือก็จะมีคนแบบสอนให้เรานะครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บ พอวันอาทิตย์ ผมก็ นอน แล้วก็ตื่นมาเป็นวันจันทร์ พอวันจันทร์อ่ะ ผมต้องตื่นตีสี่ แล้วก็มาขึ้นรถ คือที่เอ่อบขสเมื่อก่อนมันจะมีรถตู้ที่มาจันทบุรีใช่ไหมครับ ผมต้องนั่งรถตอนตีห้า ตื่นตีสี่เพื่อไปขึ้นรถตอนตีห้า แล้วก็มาถึงโรงเรียนให้ทันแปดโมงเช้า เพราะว่าถ้ามาเกินแปดโมงยี่สิบอะโรงเรียนจะถือว่ามาสายแล้วก็ต้องเซ็นชื่อมาสาย ผมต้องทำอย่างเงี้ยอยู่ตั้งแต่ม สี่ถึงม หก ผมเคยได้เที่ยวกับเพื่อนแบบในโรงเรียนอะประมาณหนึ่งครั้งถ้วน คือแบบเที่ยวใช้ชีวิตน้อยมากเลย คือแบบชีวิตคือการมาแบบฝึกฝนอยู่ตัวเองให้ให้เก่งขึ้นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ด้วยความที่เราอ่ะอยากเป็นนักแสดงมาก เราอยากเราอยากแบบเป็นศิลปินที่แบบมีความสามารถหลากหลายอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องฝึก แล้วไม่ใช่ว่าผมแบบเมื่อก่อนผมก็ร้องเพลงไม่ได้เลย acting ก็ไม่ได้ เดินแบบก็ไม่ได้ ถ่ายแบบก็ไม่ได้ คือทำอะไรก็ไม่เป็น เราก็ต้องฝึกจากศูนย์เลย แล้วก็ทำขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นน่ะระยะเวลาสี่ เขาเรียกว่ามสี่ถึงมหกคือสามปีใช่ไหมครับ ระยะเวลานั้นผมได้เที่ยวกับเพื่อนแค่ครั้งเดียว นอกนั้นคือเป็นการแบบ เป็นการฝึกที่กรุงเทพหมดเลย แล้วเราก็ แล้วเราก็เหมือนแบบ เหมือนเราทำงานทุกวันเลยอะเพราะไปเรียนก็คือบางครั้งวันจันทร์อะจะเป็นวันที่ผมสามารถไปหลับได้ เพราะว่ามาฝึกอะมันเป็นมันเป็นการฝึกหนักเป็น train แบบ train หนักเลย เท่ากับว่าเราอะ ก็จะต้องเขาเรียกว่าวันจันทร์เราก็จะต้องไป เอ่อนอนตอนเช้า คือคาบไหนที่แบบเป็นคาบในโรงเรียนที่ไม่ได้แบบไม่ได้ดุมาก แล้วก็เป็นวิชาที่เราเก่งอยู่แล้ว เราก็จะแบบหลับไปเลย เพื่อให้ตื่นขึ้นมาเรียนคาบที่เราไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย แล้วผมเป็นคนแบบตั้งใจเรียนมาก เพราะว่าอยากเข้ามหาลัยรัฐบาล เพราะโรงเรียนผมเป็นโรงเรียนประจำจังหวัด เขาก็จะเคร่งเรื่องเรียนมากๆเลย ใครที่เข้าไปเรียนได้คือต้องสอบเข้า จะไม่ไม่สามารถแบบเข้ามาได้ ต้องสอบเข้าเท่านั้น เพราะฉะนั้น มันมันยาก แล้วเราก็ตั้งใจเรียนมากๆ ตอนนั้นได้เกรดเฉลี่ยแบบ สามจุด สามจุดเจ็ดหรือสามจุดแปดนี่แหละ ประมาณนี้เพราะว่าเราอยากอยากแบบมาอยู่ในกรุงเทพแล้วก็มาใช้ชีวิตในมหาลัยที่แบบที่เราอยากอยู่อะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะมีวันที่ผมอะ ไปเรียนสายทุกคน แบบผมตื่นมาตีสี่เหมือนเดิมนั่งรถมาตีห้าแต่ว่าถึงโรงเรียนแบบเก้าโมงแล้วมันแบบมาสายแล้วว่าวิธีการคือผมอะไม่อยากให้อาจารย์มองว่าผมเป็นคนมาสายอยากให้แบบในเมื่อก่อนอะด้วยความที่ในวงการเขายังไม่ได้เปิดรับอะไรขนาดนั้นเขาจะมีความแบบ การเป็นนักแสดงต้องเรียนเก่ง เมื่อก่อนนะแบบค่านิยมของคนสมัยก่อนคือต้องเป็นต้นแบบของคน ทั้งประเทศจริงๆต้องเรียนเก่งเพราะว่าเอ่อดาราสมัยนั้นก็คือเข้าจุฬาได้เกียรตินิยมเรียนได้สีทุกตัวแบบ สมัยนั้นมันมันมีการแข่งขันแล้วก็มีการเขาเรียกว่าให้ค่าเกี่ยวกับการเรียนเยอะมากๆเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็อยู่ในยุคนั้นเราก็เลยแบบค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องทำงานเราก็ต้องทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากให้อาจารย์มองว่าเราเก่งทั้งด้านการแสดงด้วยแล้วก็เก่งทั้งการเรียนด้วยพอเราไปสายเราไม่อยากให้เขาเห็นว่าเราไปสายแบบไม่อยากให้เขาผิดหวังอ่ะวิธีการผมก็คือผมอ่ะต้องปีนรั้วทุกคนปีนรั้วเข้าโรงเรียนคือปกตินักเรียนทุกคนอ่ะจะปีนรั้วเพื่อออก เพื่อโดดเรียนผมอ่ะปีนเพื่อเข้าเพื่อไม่ให้โดนเช็คขาด เออเป็นอย่างเงี้ยทุกคนแล้วผมเคยปีนเข้าน่าจะประมาณแบบสี่ครั้งสี่ครั้งเลยอะแบบแต่งตัวเสร็จแล้วก็ดูลาดเราแล้วแล้วก็ปีนเข้าปีนเข้ามาแล้วก็มาเรียนปกติอะไรเงี้ยแล้วผมเป็นอย่างนั้นมาแบบสามปีอะแต่ว่าเคยเคยโดดเข้าประมาณสามครั้งนะประมาณสามสามสามหรือสี่นะประมาณสามหรือสี่ครั้งนี่แหละนึกจำไม่ได้ใช่แล้วก็เราไม่เคยโดดเรียนเลยแล้วก็แบบว่าตั้งใจเรียนมากๆอยากทำให้ทุกๆคนพอแบบภูมิใจทุกๆคนแบบ แบบเขาเรียกว่าแบบไม่ผิดหวังในตัวเราอะไรเงี้ยแล้วก็เรียนมาเรื่อยๆ แล้วมีอยู่เขาเรียกว่าอาจารย์ก็เห็นว่าเราอ่ะเอ้ย ไม่เคยแบบเคยขาดเรียนคือขาดแบบป่วยไปเลยอะเคยนะครับแต่ว่าไม่เคยไม่เคยมาเรียนสายเลยแบบตั้งใจเรียนเรียนเก่งอะไรเงี้ยถึงเราจะแบบซนดื้อบะในบางครั้งอะแต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งการเรียนเลยอาจารย์ก็แบบชื่นชมนู่นนี่นั่นแล้วอาจารย์อะที่โรงเรียนมันจะมีเหรียญที่ชื่อว่าคนดีศรียาคือมันจะเป็นเหรียญสำหรับคนที่แบบทำดีแล้วก็ทำผิดน้อยมากแบบมีคะแนนความผิดอะโดนหักน้อยมากๆแบบได้คะแนนสูงมากๆเขาก็จะให้เหรียญเพื่อเป็นที่ระลึกว่าเป็นคนดีศรียาเสร็จปุ๊บ อ่าผมก็เหมือนได้เหรียญนั้นมาใช่ไหมแล้ววันที่เป็นวันสุดท้ายของการเรียนที่ศรียามันเป็นวันที่ไม่มีเรียนหนังสือเลย เป็นวันที่ไปถึงแล้วก็เหมือนต้องไปพูดคุยกันพูดคุยกันว่าแบบเอ้ยเธอจะไปไหนแล้วก็เหมือนแบบไปเจอรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็นวันที่ไม่มีเรียนเพราะเป็นวันสุดท้ายของการเรียนแต่ว่าไม่มีเรียนแต่โดนบังคับว่าต้องมาที่โรงเรียนนะก็จะมีจัดกิจกรรมแบบนู่นนี่นั่นแล้วพอกิจกรรมอ่ะมันเสร็จประมาณบ่ายสอง บ่ายสองก็คือเสร็จหมดแล้ว เท่ากับบ่ายสองเป็นต้นไปก็คือเหมือนให้อยู่ในโรงเรียนอยู่ทำอะไรก็ได้อะจนถึงจนถึงสี่โมงถึงจะออกได้ แล้วเพื่อนผมด้วยความที่เป็นแบบโดดเรียนเก่งอะมันก็ชวนผมโดดเรียน ผมก็แบบเออ ตั้งแต่เรียนตั้งแต่เรียนมาไม่เคยโดดเรียนเลยขอสักครั้งหนึ่งโดดเรียนวะวันสุดท้ายของการเรียน ขอโดดเรียนหน่อยอยากโดดเรียนมากเลยอะไรเงี้ย ผมก็เลย ขึ้นรถไปกับเพื่อน คือโรงเรียนอ่ะ สามารถเอารถเข้ามาได้รถรถยนต์เข้ามาจอดได้ใช่ไหมก็เอารถยนต์เข้ามาจอด ผมก็ขึ้นรถไปแล้วก็ไปนั่งแบบหลังข้างหลังอ่ะ แล้วก็หมอบใช่ไหมแล้วก็แล้วก็เหมือนจะโดดเรียนไปกับเพื่อน แล้วคือตอนนั้นน่ะตลกมาก ตอนนั้นคือบ่ายสามแล้วอะรออีกชั่วโมงหนึ่งก็คือออกจากโรงเรียนได้แล้วใช่ไหมแต่ว่าอยากออกแล้วอะเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรจริงๆ อยากไปทะเลกับเพื่อนอะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่เคยเที่ยวกับเพื่อนเลยเอออย่างน้อยได้ได้ออกไปกับเพื่อนอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บก็นั่งรถกันไปสี่คน แล้วเพื่อนก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเป็นชุดข้างนอกเนี้ยให้ดูเหมือนแบบเป็นคนข้างนอก ผมก็ไม่มีชุดเปลี่ยนก็ต้องใส่ชุดนักเรียนแล้วก็อยู่ที่ข้างหลังใช่ไหมแล้วก็ออกมาแล้วยามก็เรียกว่าเออแบบไปไหนเล่นก็ไปไปข้างนอกมามามาหาเพื่อนที่นี่อะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่น เสร็จปุ๊บยามก็ เขาเรียกว่าแบบเหมือนแบบตังหงิดตังหงิดก็เลยแบบว่าเฮ้ยแปลกๆแล้วก็เลยขอเปิดประตูหลังสรุป <laughs> เจอหมดเลยมีทั้งหมดประมาณห้าคนหรือสี่คนนี่แหละ เจอหมดเลยแล้วเราก็โดนเรียกขึ้นห้องปกครองก็แบบว่าทำไมถึงโดดเรียนทำไมจะอยากโดดทำไมถึงโดดเรียนเนี่ยเป็นคนดีมาโดยตลอดเลยทำไมถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็โดนยึดคนดีสียาไปใช่ปะเสร็จปุ๊บเราก็ขำมากแบบว่า คือไม่เคยโดดเรียนเลยแล้วพอมาโดดเรียนแล้วแบบโดนจับได้ตลกมากคือเป็นคนที่ไม่มีดวงทำไม่ดีเลยอะ คือเป็นคนที่ไม่มีดวงในการทำไม่ดีเลยถ้าสมมติว่าเราทำอะไรผิดเราจะโดนจับได้ตลอดเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามไม่ทำผิดเลยเพราะว่าเราอะ เขาเรียกว่ากลัวกลัวแบบ กลัวความผิดอะเวลาทำแล้วเรากลัวความผิดเราแบบเป็นคนที่แบบว่า กลัวบาปอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้น แล้ววันสุดท้ายโดนจับได้โคตรตลกเลยอะแล้วก็นั่งคุยกับเพื่อนมึงกูทำดีมาทั้งสามปีคือหมดค่าแบบหมดไปหมดเลยแค่วันสุดท้ายที่เขาคิดว่าเราแบบโดดเรียนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องขำๆนะผมมาไม่ได้ซีเรียสเลยแล้วก็เรื่องเหรียญอ่ะผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ที่จะมีการแจกใช่ป่ะแต่สำหรับเราถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนยังไงเราเรารู้ว่าเราผิดเรารู้ว่าเราถูกอะมันคือจบแล้วเพราะว่าสุดท้ายอะถ้าเราเองอ่ะเราทำผิดแล้วเราไม่รู้ว่าเราผิดอ่ะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าเป็นสิ่งที่น่า เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับผมนะคือถ้าเรารู้ว่าเราผิดเราก็ต้องรู้ว่าเราผิดแล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าเออสิ่งที่ครูทำคือเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะเราทำผิดไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเออเราก็เลยโดนยึดไปใช่แล้วก็ขำกับเพื่อนมากมึงกูไม่มีดวงแบบทำทำเลวเลยอะ อะไรประมาณนั้นก็ขำกับเพื่อนไปอืม